ค่ะเป็นครอบครัวของเนสกาแฟอยู่แล้วแคมเปญใหม่เป็นยังไงบ้าง Make Your World
เข้าปีที่ ห้า แล้วค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ กับแคมเปญใหม่ล่าสุดที่ยิ่งใหญ่ของเนสกาแฟนะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจเนาะให้เราตื่นมาทุกเช้ากับกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ไปทำอะไรดีๆ เพื่อโลกของคุณโลกของทุกคนกัน
ใบเฟิร์นทำอะไรดีบ้าง
หลายอย่างค่ะคืออย่างแรกเราเป็นคนที่มี
เอออาทิเช่น
energy ที่ด
นี่คี วามคิดด
ความคิดดีบ้
ี
ทำไมทำไม่สำเดี่ยวเลยล่ะ
างค่อนข้างดีคือพูดถึงว่าอย่างของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นรู้สึกว่าความสนุกสนานหรือรอยยิ้มก็เป็นสิ่งที่แบบส่งต่อกันได้
อ่า เออ อ๋อ
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน ซึ่งบางคนที่ energy ดี ๆ เดินมาหาเรายิ้มให้เราบางทีก็ทำให้เราเป็นแบบวันนี้เป็นวันที่สดใสของเราไปเลยก็ได
เอ่อ
้
Made My Day เลย
ใช่
ฝากแคมเปญใหม่นิดนึงเพราะเดี๋ยวเขาจะมีอีเวนต์ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ
เมย์
มีกิจกรรมดี
เมย์ก็กินขนมปู
ๆมีหลายอย่างให้ทำ Paint Your World มีทุกอย่างเลยค่ะก็ขอฝาก
เมย์ชอบกินขนมเหมือนปู
Make Your World ของ Nescafe ไปด้วยนะคะเป็นแคมเปญที่ใหญ่แล้วก็น่ายินดีมาก
อย่าเจอเลย ดูดไขมัน
ๆ เลย
อืมค่ะอ่ะปีใหม่เป็นไงบ้างคะฉลองปีใหม่แบบน่ารักน่ารักนะเขาดาวยังไงเอ่ย
เขาวิดีโอคอล
ก็
วิดีโอคอล
ก็ถามเรื่อง
เออ
ใช่วิดีโอคอลกัน
เออ
ขาดกันไม่ได้อย่างนี้
<laughs>
ไม่ไปด้วยกันล่ะ
เออจริงๆก็อยากให้ไปด้วยกันแต่ด้วยความที่พอเขาเคลียร์งานแล้วมันมันไม่ทันฝั่งเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่น
เออ จ้ะ เออ
อ่า
ค่ะพอเขา
เออ
เขาก็เลยไปเกาหลี
จัดการอะไรได้ไม่ทันเขาก็เลยไปนู่นเลยค่ะ
อ่าแต่จริงๆมีการชวน
ได้นะ
ชวนกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
เขาเป็นห่วงเราเรื่องที่นี่ป่ะครับที่แผ่นดินไหวด้วยป่ะที่
ญี่ปุ่น
เป็นห่วงค่ะใช่
ที่เราโพสต์ที่เราหายกันไปเลยทั้งคู่
ใช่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 เขาก็ห่วงค่ะเขาก็เป็นคนโทรมาบอกตอนนี้มันถึงอันนี้แล้วนะ บอกว่าให้หนูว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วขึ้นที่สูง
เออ
ขึ้นที่สูงขึ้นไป
<laughs>
เฮ้ย
ไหน
หมายถึงนั้น
แผ่นดินไหวต้องขึ้นที่สูงเหรอ
หมายถึงตอนนั้นน่ะเหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นคือหนูพักใกล้ทะเลนิดนึง
เหรอ
แต่ว่า
เออ
เออ
ไม่ได้ใกล้ใกล้ที่ที่เขาเกิดสึนา
อ่า
อ๋อ
มิแล้วเขาสั่งให้เฟิร์นอะแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวนี้
อ่า
ขึ้นที่สูง
เออ
ก็เลยแพ็คกระเป๋า
เออ
แล้วสูงสุดของเราคือตรงไหนตอนนั้น
ชั้นสอง
แล้วผู้ชายมันบอกให้ทำอะไรก็ทำงี้เหรอ
ตกใจคือจริงๆมันต้องขับรถถึงจะขึ้นเขาได้ไอเราก็แพ็ค
เออ
เออ
ไว้ก่อนผู้จัดการไม่อยู่เพราะว่ารถอยู่กับแกแกออกไปออนเซ็นอะไรอย่าง
เออ
อ่
งี้
เขาโทรมาเป็นสาย
เออ
า
แรกเลยป่ะในความเป็นห่วงเรา
โทรใช่ค่ะโทรโทรตลอดอะไรเงี้ย
เออ
อืม
จริงๆคนทักไปถามเยอะไหมเพราะมันเกิดเหตุการณ์แล้วปุ๊บก็คือ
เออ อืม
แบบ
ญี่ปุ่น
เออคนก็เป็นห่วง
เยอะค่ะเยอะเราก็ตกใจอะเราก็เป็นคนแบบที่ตกใจอยู่แล้ว
เออเป็นคนที่โวยวาย่
ใช ก็เลยเก็บทุกอย่างใส่ถุงเท้าด้วยเผื่อขึ้นที่สูง
เหรอ
แล้วจริงตอนนั้นเราได้แบบสัมผัสรู้สึกอะไรไหมว่าเออมันมีเหตุการณ์
คือฝั่งหนูไม่รู้สึกเลย
อืมแรงสั่นสะเทือนไม่มีเพราะว่าเราอยู่ไกลถูกไหม
ใช่อยู่ไกลอยู่ไกลจริงๆแล้วอยู่ไกลค่ะแต่ว่าตกใจเหมือนอยู่ใกล้
เออมันเราได้เช็คข่าวไหมคอยเช็คข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสแบบเข้ามาใกล้เราหรืออะไรยังไง
ก็เช็คค่ะก็จริงๆเช็คเรื่อยๆเลยค่ะจะได้เตรียมตัวถูกแผนถูกกระเป๋าที่เก็บไปแล้วจะได้รู้ว่าเอาออกมาได้ไหมอะไร
ที่จริงฉันจะเปิดเรื่องนี้ก่อนนะเว้ย เรื่องนี้แหละมันก็ถึงเออ
แต่ก็คือไม่ได้ตื่นตูมแต่ว่าเก็บ
อย่างงี้
เพราะว่านายมัน
กระเป๋ารอแล้ว
ใช่เราต้องแบบเราได้ระวังค่ะเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ๋อ
คือณ moment นั้นคือแบบจะต้องแบบรีบกลับไทยไหมหรือว่าจะต้องยังไงต่อวางแผน
เออ
เที่ยวต่อแต่ว่าจะขึ้นที่สูงค่ะขึ้นเขาไปก่อนคิดคิดได้แค่นั้น
แล้วหลังจากนั้นที่มันเกิดถึงแม้ว่าจะอยู่คนละเกาะหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรของเราปะ
เออ
ไม่มีเลยค่ะทางฝั่งที่หนูเดินทางไม่มี
อืม
ก็คือการเที่ยวครั้งนี้ราบรื่น
อะไรกระทบเลย ราบรื่นค่ะมีเรื่องน่าตกใจบ้างแต่ก็แบบก็
หมดเลย
เป็นอะไรจ๊ะ
ระวังไปตาม นั่นแหละค่ะข่าวนั่นแหละค่ะ
อ๋อแค่นั้นอ๋อ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรอันตราย
ได้
ไม่มีอะไรอันตราย
อืม
อ่าแล้ว feeling วิดีโอคอลมันเป็นยังไงมันแบบมันมันมันเหมือนอยู่ด้วยกันไหมหรือว่า
ไม่เหมือนแต่ว่ามันก็ดีค่ะรู้สึกว่าแบบแบบพอมันเริ่มต้นปีเราก็อยากอวยพรอะไรดีๆให้กันมีอะไรที่อยากบอกกันหลายอย่าง
เออ อ่า อ่า
อยากให้ก็อยากให้เขาเป็นปีที่ดีแหละ
อ่า <coughs>
เออ
แล้ว
เออ
งานดี
เขาอวยพรอะไรเรา
เออ
เขาก็อวยพรคล้ายๆกัน
เอออันนี้อัน
งานดีรักดี
สาธุ
อันนี้เขาดาวปีแรกไหมอ่ะ
ไม่ถามว่าอวยพรเขาอย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อไม่เอาไม่ได้ให้พรเนาะ
ไม่ได้ให้พร
อ๋อ
<laughs>
เออ
เออ
อวยพรอย่างนั้น
เอออันนี้เขาดาวด้วยกันปีแรกไหมหรือว่ายังไงในฐานะแฟน
เออ
ในฐานะแฟน
แต่เรียกว่าเป็นวิดีโอคอล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีกว่า
วิดีโอคอลไปก่อนเดี๋ยวมันต้อง
เออ
เออ
มีโอกาสสักทีแหละ
เออ
สักปีต้องปีต้องเป็นของเราปะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่แต่กลับมาเจอกันแล้วไหมเจอกันแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะจะเข้าไปรับ
เออของขวัญปีใหม่มีอะไรให้กันบ้างคะ
เออ
ไม่มีเลยนะคะ
เขาไปรับแล้วเป็นไงบ้างกอดด้วยความคิดถึงเลยไหม
<laughs> ว่างว่า
คนเยอะค่ะเขินนิดนึง
เอ
เอ
ใช้ใช้คนขอก่อน
อ
ซื้ออะไร
ถ้าไม่มี
อ
มาฝากเขาแล้วซื้ออะไรมาฝากเขา
คนล่ะ
ก็ของจุกจิกน่าร
ทำไมเฟิร์นมันยิ้มขนาดนั้น
ัก
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอาก็อยากรู้
เออ
มีหลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่นของดินสอติงตองไหม
เดี๋ยวเหรอ
เออทำไมแบ๊วจังอ่ะ
มันต้องมีบ้างเพราะว่า
เดี๋ยวก็ตุ๊กตาบ้างอะไรบ้างก็ไม่ซื้ออะไรให้มันดีๆ
ไม่ไม่ มันไม่ใช่มันก็มีมันก็ดีอยู
เออ
เอ่อ
เออ
หลายอย่าง
อาทิเช่น
เออ
อาทิเช่น ไม่ถึงกับชนแต่ก็มีกางกงกางเกงแบ่งไปผู้ชายซื้อกางเกง
ซื้อกางเกงให้เรา
เออมีกางเกง
เป็นกางเกงแฟชั่น
กางเกงแฟชั่นไม่คู่อะค่ะ
อ๋อกางเกงช้างเงี้ยเหรอ
กางเกงช้างกางเกงช้างในไทยมี
มีอะไรอีก
เอาเหรอ
ไซส์เราเลยเหรอ
ทำเป็นกางเกง free size
อ๋อ
ยางยืดด้วย
เราจะขยี้ทำไมก็ยืดด้วย
เหรอคู่เราเป็นคนซื้อของแปลกกันนะคู่อื่นเขาแบบซื้อของแบบโรแมนติกน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ c เซสซอรี่เออ
อันนี้กล่องที่สองกับกางเกง free size
เออ
เออ
แต่มันน่ารักมันคือแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าอีกฝั่งต้องชอบ
เออ
แล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นของธรรมดาของธรรมดาที่พิเศษ
ใส่แล้ว ใช่ก็พวกคนชิลๆไง
เออเออแล้วเฟิร์นซื้ออะไรให้เขานะยังไม่รู้เลย
หนึ่งในนั้นมีกล่องดินสอเราไม่ฟังมีหลายอย่าง
อันเดียว มีอะไรอีกอะชอบชอบพูดไม่หมด
เขาเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่า อ้าวใส่อะไรเขาถามก่อนเขาบอกว่ากล่องดินสอ
เออ
เอาไว้ใส่ดินสอปากกาที่แบบเวลาเราอ่านบทอ่านอะไร
อ๋อเอาก็ได้ใช้งานจริง
เออใช้งานจริง
เออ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 
ไม่เลยเป็นเรื่องของดินสออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เอาก็ของขวัญไงอยากรู้
เออ หรือหรือว่าเก็บตุ้มใหญ่ไว้วาเลนไทน์เดือนหน้าเลย
ก็ตามตามตามเทศกาลตามสิ่งที่เราเจอเจออะไรมาน่ารักเห็นอะไรก็คิดถึงเขา
อ่า เออ
จะเล่มใหญ่อีกไหมเล่มใหญ่ไหม
ไม่เคยเล่นใหญ่เลยสักครั้ง
โอ้โห
หรอใหญ่หรอ
<coughs> เรา
ไม่ได้หรอก
เราไม่เท่าไหร่เขาอ่ะ
เราก็ชิวๆไม่เคยเล่นใหญ่อะไร
เออแต่เราไม่คาดหวังกับวาเลนไทน์ปีนี้ใช่ไหมเออ
ไม่ไม่ค่ะ สาธุอยากได้
อยากได้
พร้อม
ไม่คาดหวังเท่ากับไหม
พร้อม
ไม่ไม่คาดหวังเท่ากับหรือเปล่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไหม
ยังไงนะ
ไม่คาดหวังเท่ากับ
ไม่คาดหวังวาเลนไทน์เท่ากับไหม
อยากได้ ผู้จัดการบอกว่า
อยากได้แต่บอก
ไม่มี
อยากได้เดี๋ยวเช็คคิวเต็มก่อน
เนาะ
เออ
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 เนี่ยขอให้คนข้างหลังไว้
มีติดต่อมาไหมมีติดต่อมาไหม
ไม่มีหรอก
ไม่ติดต่อไหมไม่รู้อยู่แล้วต้องทำ
มี มีแต่มันไม่มีคิว
ขอให้มีงานคู่ในวันวาเลนไทน์อย่างนี้หรอ
จริงวันไหนก็ได้ค่ะถ้าทำงานด้วยกัน
เออ
ทำงานอย่างเดียว
เอ้าทำ
ก็ชอบทุกอย่างด้วยกัน
เออ
เราจะ
เออ
ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะจบ
เอาอะไรมา
เออเ
เออ
ถูกไหม
หมือนเวลาพูดถึงนายก็ยังเขินอยู่เหมือนมากๆเหมือนเดิม
ดูเหรอดูเหมือนเขินเหรอ
เหมือนที่โซ
โอ้โห
ดูไม่ออกเลย
ม้วนเป็นเลขแปดแล้วเนี่ย
ไม่เกินหรอกมั้งตัวบิดขนาดนั้นนะ
ดูออก โอเคเอาใหม่ยืนนิ่ง
เออยังเขินอยู่เนาะ
ๆยังเขินอยู่
เบาได้เบา
เออ
หมายถึงพวกเราอะเบาได้เบา
เอาหมดไหม
ถามแล้ว
โอเคเนาะแม่เนาะ
โอเคขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณค่ะคุณ
ะ
ค่ะ
ใบเฟิร์น
ไม่เคยเลย
อ่ะ
อ่ะช่วยเพื่อนทำงาน
จะเอาอะไร
<laughs> ช่วยเพื่อนทำงาน
เปล่าจะไปถ่ายรูปช่วยทำงาน
เ
เออกาแฟไงหนึ่งสองสามสองสาม
ดี๋ยวเราไปลูกค้าเวอร์